ข้าไม่ต้องการเจรจา ข้าต้องการเจอไอ้เด็กที่ชื่อว่าโกมิน ไอ้โกมินนั้นอยู่ณที่ใด
กูอยู่นี่ โกมิน อย่าเสียเวลามาตามหาตัวถ้าอยากได้หัวเชิญมา ถ้าใครมันเก่ง ทำกล้า จึงคิดมาท้าถึงถิ่น
เดี๋ยวสิ้นชะตา ชาตะ
ทำไมวะ
ก็เพราะ มึงอะมนุษย์
ปากดีโกมิน
มึงสร้าง เวรกรรม
พระบิดา ถอยไป
สามสุด โถใจ มึงสุด บ้าบิน
เวรย่อมระงับ เวรได้ ด้วยการที่ไม่ จองเวร ควรมีธรรมะ ละเว้นใช้ปั้นน้ำเป็นก้อนหิน
ไอเด็กปากบอนจะสอนให้เข็ด
เดี๋ยวรู้ฤทธิเดช โกมิน
โกมิน
โอราชบุตร พระบิดา
คติยะ บัดนี้ลูกท่านเหิมเกิมแล้วก็ ศึกครานี้ อย่าว่า กูไม่ดีไม่ได้
เอาสิวะ พระบิดาเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับท่านท่านกลับไป
องค์ภุชงค์ได้ร่ายมนต์
พ่อกลับไม่ได้โกมินพ่อกลับไม่ได้
พระบิดากลับไป
พ่อกลับไม่ได้
กลับไป
โกมิน
เมื่อจะฆ่ามนุษย์ เป็นมนุษย์ไม่ได้ ก็ต้องร่ายมนต์ไปเป็นองค์พญานาคราช โอ้เฮ้ บัดเดี๋ยวนี้โกมินต้องสู้กับพญานาคราช
ไอ้พวกสัตว์ร้ายเดรัจฉาน วันนี้กูจะปราบพวกมึงให้สิ้นซากให้รู้สำนึกไว้ด้วยว่ากูไม่กลัวพวกมึง
เจ้าโกมินนั้นเกิดมามีบุญญาธิการ มีพรสวรรค์ ไม่เกรงกลัวฟ้าไม่เกรงกลัวดิน โอ้โหวันนี้ เจ้าแห่งบาดาล
มาดิวะ
มาเจอเจ้าแห่งเมืองมนุษย์ครับ เออ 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 เวลาผ่านไปหลายวัน
มึงเข้ามาเลยกูไม่กลัวพวกมึงหรอก
ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะเฮ้ย โกมีนต้องเสียท่าให้กับพญา ภุชงค์ อ้าวเฮ้